สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม พระธรรม อิสยาห์บทที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และพระธรรมฟีลิปปีบทที่ สาม ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ ยี่สิบแปด การพิพากษาผู้ปกครองประเทศปุโรหิตและผู้เผยพระวจนะที่เสื่อมทราม วิบัติแก่มงกุฎยโสของพวกขี้เมาแห่งเอฟราอิม และแก่ดอกไม้งดงามและสง่าของเขาที่กำลังร่วงโรยที่อยู่บนยอดเขาในที่ลุ่มอุดม ซึ่งล้มคว่ำด้วยเหล้าองุ่นนี่แน่องค์เจ้านายทรงมีผู้หนึ่งซึ่งมีกำลังและแข็งแรงเหมือนพายุลูกเห็บ เหมือนลมพายุแห่งการทำลาย เหมือนพายุฝนเชี่ยวกรากที่ไหลบ่า ซึ่งจะเหวี่ยงให้ลงกับดินด้วยมือของเขา มงกุฎยโสของเขาขี้เมาแห่งเอฟราอิมจะถูกเหยียบไว้ใต้เท้า และดอกไม้งดงามและสง่างามของเขาที่กำลังร่วงโรย ที่อยู่บนยอดเขาในลุ่มอุดม จะเป็นเหมือนมะเดื่อแรกสุกก่อนฤดูร้อนที่คนเห็นเข้าก็กินเสียทันทีที่ผลมาถึงมือของเขาในวันนั้น พระยาเวห์จอมทัพจะเป็นมงกุฎงดงาม และจะเป็นมงกุฎสง่าแก่คนที่เหลืออยู่แห่งชนชาติของพระองค์ ทั้งจะเป็นความสำนึกในความยุติธรรมแก่ผู้ที่นั่งพิพากษา และเป็นกำลังแก่คนเหล่านั้นซึ่งชนะสงครามที่ประตูเมือง เขาเหล่านี้ซวนเซไปด้วยเหล้าองุ่นเช่นกัน และโซเซไปด้วยเมรัย ปุโรหิตและผู้เผยพระวจนะก็ซวนเซไปด้วยเมรัย เขาทั้งหลายมึนดื้อไปด้วยเหล้าองุ่น เขาโซเซไปด้วยเมรัย พวกเขาเห็นนิมิตผิดไป เขาสะดุดในการตัดสินความ เพราะโต๊ะอาหารทุกโต๊ะล้วนเต็มด้วยสิ่งที่อาเจียนออกมา ไม่มีมุมไหนสะอาดเลย เขาจะสอนความรู้ให้กับใคร เขาจะอธิบายเนื้อความกับผู้ใด ให้เขากับพวกพึ่งยานม หรือทารกพึ่งพละจากอกแม่ เพราะเป็นเหมือนเสียงพึมพำที่ฟังไม่รู้เรื่อง เป็นเหมือนเสียงพร่ำบ่นที่ฟังไม่เข้าใจ มีแต่เสียงพร่ำบ่นเสียงพึมพำแท้จริงริมฝีปากของคนต่างภาษาและด้วยลิ้นของคนต่างด้าว พระองค์จะตรัสกับชนชาตินี้ คือกับพวกที่พระองค์ตรัสว่านี่คือการหยุดพัก จงให้การหยุดพักแก่คนเหน็ดเหนื่อย และนี่คือการพักผ่อน ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ฟัง ดังนั้นพระวจนะของพระยาเวห์จึงเป็นเช่นนี้ต่อเขาคือเป็นเหมือนเสียงพึมพำที่ฟังไม่รู้เรื่อง เป็นเหมือนเสียงพร่ำบ่นที่ฟังไม่เข้าใจ มีแต่เสียงพร่ำบ่นเสียงพึมพำเพื่อว่า เพราะฉะนั้นท่านพวกคนชอบเยาะเย้ยจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์คือพวกผู้ปกครองชนชาตินี้ในเยรูซาเล็ม เพราะพวกท่านกล่าวว่าเราได้ทำพันธสัญญากับความตายแล้ว และเราได้ทำข้อตกลงกับแดนคนตายเมื่อภัยพิบัติไหลบ่าลงมามันจะไม่มาถึงเรา เพราะเราทำให้ความเท็จเป็นที่หลบภัยของเรา และเราถูกบังคับไว้ด้วยการโกหก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราวางศิลาก้อนหนึ่งในซีโยน คือศิลาที่ทดสอบแล้ว เป็นศิลามุมเอกล้ำค่าเป็นรากฐานมั่นคง เขาผู้นั้นที่วางใจจะไม่เร่งร้อน และเราจะตั้งความยุติธรรมเป็นเชือกวัด และความชอบธรรมเป็นลูกดิ่ง แล้วลูกเห็บจะกวาดความเท็จอันเป็นที่หลบภัยไปเสียและน้ำจะไหลบ่าล้นที่กำบังแล้วพันธสัญญาของพวกท่านกับความตายจะเป็นโมฆะและข้อตกลงกับของท่านกับแดนคนตายจะไม่ดำรงอยู่เมื่อภัยพิบัติไหลบ่าลงมาพวกท่านจะถูกมันเหยียบย่ำมันไหลผ่านไปบ่อยเพียงไรมันก็จะพาตัวท่านไปบ่อยเพียงนั้นเพราะมันจะไหลผ่านไปเช้าแล้วเช้าเล่าทั้งกลางวันและกลางคืนและจะมีความสยดสยองเมื่อเข้าใจถึงเรื่องราวเพราะที่นอนนั้นสั้นเกินกว่าจะเหยียดตัวบนนั้นและผ้าห่มก็เล็กเกินกว่าจะคลุมตัวเพราะพระยาเวห์จะทรงลุกขึ้นเหมือนที่ภูเขาเปริซิมพระองค์จะกริ้วเหมือนที่หุบเขากิเบโอนเพื่อทำพระราชกิจของพระองค์อันเป็นที่พระราชกิจที่แปลกและเพื่อทำงานของพระองค์อันเป็นงานที่ประหลาดดังนั้นอย่าเป็นคนชอบเยาะเย้ยมิฉะนั้นโซ่ตรวนของท่านจะแน่นยิ่งขึ้นเพราะข้าพเจ้าได้ยินจากพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพเรื่องกฤษฎีกาทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงทั้งแผ่นดินจงเงี่ยหูแล้วฟังเสียงข้าพเจ้าจงใส่ใจและฟังคำข้าพเจ้าคนไถนาเพื่อหว่านจะไถตลอดไปหรือเขาจะเบิกหน้าดินและคราดดินตลอดไปหรือเมื่อเขาปราบผิวดินแล้วจะไม่หว่านต้นเทียนแดงและยี่หร่าหรือเขาจะไม่ปลูกข้าวสาลีเป็นแถวๆและปลูกข้าวบาเร่ในที่ของมันทั้งปลูกข้าวสเปรดไว้ตามขอบหรือเพราะพระองค์จะทรงสอนเขาอย่างถูกต้องพระเจ้าของเขาทรงสั่งสอนเขาเพราะไม่มีใครนวดเทียนแดงด้วยเลื่อนนวดข้าวหรือใช้ลอกเกวียนกลิ้งทับยี่หร่าแต่เขาจะเอาไม้พลองตีเทียนแดงให้หลุดออกและใช้ไม้ตะบองทุบยี่หร่าขนมปังได้จากการบดข้าวจึงไม่มีใครนวดข้าวไปตลอดเขาขับล้อเกวียนเทียมม้าทับมันแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันแตกละเอียดเรื่องนี้ก็มาจากพระยาเวห์จอมทัพด้วยพระองค์ทรงอัศจรรย์ในการให้คำปรึกษาและวิเศษในเรื่องสติปัญญาอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า กรุงเยรูซาเล็มถูกล้อมวิบัติแก่เจ้าอาริเอลอาริเอลเอ๋ยนครที่ดาวิดเคยล้อมไว้ จงเพิ่มปีเข้ากับปีจงให้มีเทศกาลตามรอบของมันแต่เรายังจะให้อาริเอลทุกข์ใจจะมีการคร่ำครวญและร้องทุกข์และนครนี้จะเป็นเหมือนอาริเอลแก่เราและเราจะตั้งค่ายเหมือนวงล้อมรอบๆเจ้าเราจะปิดล้อมเจ้าด้วยหอรบและเราจะตั้งป้อมขึ้นสู้เจ้าและเจ้าจะตกต่ำและพูดจากแผ่นดินโลกคำพูดของเจ้าที่มาจากผงคลีจะเหมือนเสียงพึมพำเสียงของเจ้าที่มาจากพื้นดินจะเหมือนเสียงผีและคำพูดของเจ้าจะเป็นเสียงกระซิบแต่มวลศัตรูของเจ้าจะเป็นเหมือนฝงฝุ่นละเอียดและมวลชนที่น่ากลัวเหมือนแกลบกระจายไปเพียงชั่วประเดี๋ยวและในทันทีทันใดพระยาเวห์จอมทัพจะเยี่ยมเยียนเจ้าด้วยฟ้าร้องด้วยแผ่นดินไหวและด้วยเสียงดังสนั่นทั้งพายุหมุนลมพายุและเปลวเพลิงที่เผาผลาญและมวลประชาชาติทั้งหมดที่ต่อสู้กับอารีเอลทั้งหมดที่ต่อสู้กับเธอและกับที่กำบังเข้มแข็งของเธอทั้งทำให้เธอทุกข์ใจจะเป็นเหมือนความฝันหรือนิมิตในเวลากลางคืนเหมือนคนหิวฝันว่าเขากำลังกินอยู่และเหมือนตื่นขึ้นเขายังหิวอยู่หรือเหมือนคนกระหายฝันว่าเขากำลังดื่มและเมื่อตื่นขึ้นมาก็อ่อนเปลี้ยและคอยังแห้งอยู่เป็นเช่นนั้น กับมวลประชาชาติทั้งหมดที่มาต่อสู้กับภูเขาซีโยนจงอยู่ในสภาพงงงวยและตกตะลึงจงทำให้ตัวเองมืดบอดและเป็นคนตาบอดเขาทั้งหลายเมาแต่ไม่ใช่ด้วยเหล้าองุ่นเขาโซเซแต่ไม่ใช่ด้วยเมรัยเพราะว่าพระยาเวห์ทรงเทจิตใจแห่งการหลับสนิทลงเหนือเจ้าทั้งหลายทรงปิดตาเจ้าคือบรรดาผู้เผยพระวจนะและคลุมศีรษะเจ้าคือบรรดาผู้ทำนายของเจ้าและนิมิตทั้งหมดนี้กลายเป็นเหมือนถ้อยคำในหนังสือม้วนที่ปิดตราไว้ต่อพวกเจ้าเมื่อเขาให้แก่คนที่อ่านออกและกล่าวว่าโปรดอ่านเล่มนี้เขากล่าวว่าข้าอ่านไม่ได้เพราะมีตาปิดไว้และเมื่อเขาให้หนังสือแก่คนที่อ่านไม่ออกและกล่าวว่าโปรดอ่านเล่มนี้เขากล่าวว่าข้าไม่รู้หนังสือและองค์เจ้านายตรัสว่าเพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขาและให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่ใจของเขาห่างไกลจากเราเขานมัสการเราเหมือนเป็นระเบียบของมนุษย์ที่จำกันมาเพราะฉะนั้นดูสิเราจะทำสิ่งมหัศจรรย์กับชนชาตินี้อีกคือทั้งประหลาดและอัศจรรย์ปัญญาของคนมีปัญญาของเขาจะพินาศไปและความเข้าใจของคนที่เข้าใจจะถูกปิดบังไว้วิบัติแก่ผู้ซ่อนแผนงานของเขาไว้ลึกๆจากพระยาเวห์ซึ่งการกระทำของเขาอยู่ในความมืดพวกเขากล่าวว่าใครจะเห็นเราใครจะรู้เรื่องของเราเจ้าทำกลับตาลปัตรเสียจะถือว่าช่างปั้นเท่ากับดินเหนียวหรือและสิ่งถูกสร้างจะพูดถึงผู้สร้างมันว่าเขาไม่ได้สร้างข้าหรือสิ่งถูกปั้นจะพูดถึงผู้ปั้นว่าเขาไม่มีความเข้าใจอย่างนี้หรือความหวังในอนาคตอีกพักเดียวเท่านั้นไม่ใช่หรือที่เลบานอนจะกลับกลายเป็นสวนผลไม้และสวนผลไม้จะถือว่าเป็นป่าและในวันนั้นบรรดาคนหูหนวกจะได้ยินถ้อยคำของหนังสือม้วนและตาของคนตาบอดจะมองเห็นจากความเลือนลางและความมืดคนใจถ่อมจะเพิ่มพูนความชื่นบานในพระยาเวห์และคนยากจนท่ามกลางมนุษย์จะยินดีในองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเพราะคนโหดร้ายจะสูญสิ้นและคนชอบเยาะเย้ยจะหมดไปและทุกคนที่หาโอกาสทำชั่วจะถูกขจัดคือผู้ใส่ความคนอื่นด้วยถ้อยคำของเขาและวางกับดักไว้ดักผู้ตัดสินความที่ประตูเมืองทั้งไม่ให้ความยุติธรรมแก่ฝ่ายถูกด้วยเรื่องไร้แก่นสารเพราะฉะนั้นพระยาเวห์ผู้ทรงไถ่อับราฮัมตรัสดังนี้เกี่ยวกับเชื้อสายของยาโคบว่ายาโคบจะไม่อับอายและหน้าของเขาจะไม่ซีดลงอีกต่อไปเพราะเมื่อเขาเห็นลูกหลานของเขาซึ่งเป็นผลงานของมือเราในท่ามกลางเขาเขาทั้งหลายจะถือว่านามของเราศักดิ์สิทธิ์เขาทั้งหลายจะถือว่าองค์บริสุทธิ์ของยาโคบศักดิ์สิทธิ์และเกรงกลัวพระเจ้าของอิสราเอลและพวกผิดเพี้ยนทางความคิดจะมาถึงความเข้าใจและพวกชอบบนจะยอมรับการสั่งสอน พันธสัญญาใหม่ฟีลิปปีบทที่สามอย่าวางใจในฝ่ายเนื้อหนังสุดท้ายนี้พี่น้องเอ๋ยจงชื่นชมยินดีในพระผู้เป็นเจ้าเถิดที่ข้าพเจ้าจะเขียนเรื่องนี้ซ้ำถึงท่านอีกก็ไม่เป็นปัญหาเลยและจะเป็นการปลอดภัยสำหรับท่านด้วยจงระวังพวกสุนัขพวกกระทำชั่วพวกที่เชือดเนื้อเถือหนังด้วยว่าเราเป็นพวกที่เข้าสุนัตโดยแท้ซึ่งนมัสการด้วยวิญญาณของพระเจ้าและยินดีในพระเยซูคริสต์และไม่วางใจ ในฝ่ายเนื้อหนังแม้ข้าพเจ้าเองก็มีเหตุผลที่วางใจในเนื้อหนังด้วยถ้าหากยังไม่มีใครที่คิดว่าเขามีเหตุผลให้ไว้วางใจเนื้อหนังแล้วข้าพเจ้าก็ยังมีมากกว่าเขาอีกข้าพเจ้าเข้าสุนัตวันที่แปดหลังจากเกิดเป็นชนชาติอิสราเอลเกิดในเผ่าเบนจามินเป็นชาวฮิบรูโดยเนื้อแท้ในเรื่องของการถือกฎบัญญัติแล้วข้าพเจ้าอยู่ในพรรคฟาริสีเรื่องของความปรารถนาแรงกล้าในการรับใช้นั้นข้าพเจ้าข่มเหงคริสตจักรเรื่องความชอบธรรมโดยการถือกฎบัญญัติก็ไม่มีใครตำหนิข้าพเจ้าได้แต่สิ่งใดที่เคยนับว่าเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้านับว่าสิ่งเหล่านั้นไร้ประโยชน์ก็เพื่อพระคริสต์ยิ่งไปกว่านั้นข้าพเจ้านับว่าทุกสิ่งไร้ประโยชน์เมื่อเปรียบเทียบกับคุณค่าอันยิ่งใหญ่ในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทนทุกข์กับการที่เสียทุกสิ่งไปเพื่อพระองค์และนับว่ามันเป็นเพียงขยะเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์มาและจะได้เห็นว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์โดยไม่มีความชอบธรรมเองโดยการถือกฎบัญญัติแต่สิ่งที่ได้มาจากความเชื่อในพระคริสต์ความชอบธรรมซึ่งมาจากพระเจ้าบนรากฐานแห่งความเชื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้รู้จักพระคริสต์และอานุภาพแห่งการฟื้นคืนชีวิตจากความตายและร่วมรับการทนทุกข์ของพี่น้องเป็นเหมือนพระองค์ในการสิ้นชีวิตของพระองค์โดยที่ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายเช่นกันมุมานะสู่เป้าหมายไม่ใช่ว่าข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้สำเร็จหรือเป็นคนดีโดยเพียบพร้อมทุกประการแล้วข้าพเจ้ามุ่งมานะเพื่อให้ได้สิ่งนั้นตามที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนของพระองค์พี่น้องเอ๋ยข้าพเจ้ายังถือว่ายังไม่มีสิ่งนั้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำคือลืมสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเสียและก้าวเหยียดไปสู่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้ามุมานะสู่เป้าหมายเพื่อรางวัลที่พระเจ้าเรียกเพื่อไปสู่ชีวิตเบื้องบนโดยผ่านพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเราทุกคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณแล้วควรคิดเห็นแบบนี้แต่ถ้าใครที่คิดเห็นต่างออกไปพระเจ้าจะให้เป็นที่ประจักษ์แก่ท่านด้วยอย่างไรก็ตามเราได้ดำเนินการไปเท่าใดแล้วก็จงดำเนินต่อไปพี่น้องเอ๋ยจงทำตามอย่างข้าพเจ้าและจับตาดูคนที่ปฏิบัติตนตามอย่างที่พวกเราทำเป็นตัวอย่างแล้วดังนั้นข้าพเจ้าได้พร่ำบอกท่านอยู่บ่อยๆและบัดนี้ก็บอกอีกด้วยน้ำตานองหน้าว่ามีหลายคนที่ใช้ชีวิตเยี่ยงศัตรูต่อไม้กางเขนของพระคริสต์จุดจบของเขาคือความพินาศพระเจ้าของเขาคือปากท้องของเขาและสง่าราศีของเขาคือสิ่งที่น่าอับอายจิตใจของเขาก็ฝักใฝ่อยู่กับสิ่งที่เป็นฝ่ายโลกด้วยว่าเรามีสัญชาตญาณเป็นพลเมืองของสวรรค์และเราตั้งตาคอยองค์ผู้ช่วยให้รอดพ้นจากที่นั่นคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ผู้ที่จะเปลี่ยนร่างกายอันต่ำต้อยของเราให้เป็นเช่นร่างกายอันมีสง่าราศีของพระองค์โดยฤทธานุภาพที่สามารถให้พระองค์นำทุกสิ่งที่อยู่ภายในการควบคุม ของพระองค์จบการอ่านประจำวันที่เจ็ดตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ